กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการภูมิทอยรีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ และ s.h.f ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้นั่นก็คือ s.h.f Figuarts Kamen Rider Ex-aid Muteki Gamer นั่นเองนะครับ ร่างสุดยอดของ Kamen Rider Ex-aid นั่นเองในที่สุดก็มาแล้วนะครับ หลังจากที่ โดนเลื่อนแล้ว แล้วก็เข้าในไทยช้ามากๆนะครับ ก็ มาอยู่ในที่สุดแล้วก็มันอยู่ในมือเราสักทีนะครับ ก็เราก็ไม่ได้รีวิวซีรีส์ของ Ex-Aid เนี่ยนานมากๆนะครับ เรารีวิวซีรีส์ของ Ex-Aid ไปเนี่ย ตัวล่าสุดน่าจะเป็น Brave Tiden Legacy นะครับ แล้วก็ไม่ได้รีวิวเกี่ยวกับซีรีส์นี้เลยนะ ก็วันนี้จะกลับมารีวิวซีรีส์กันอีกครั้งนะครับ ก็ตัวนี้เป็นสินค้า limited นะ ก็มาพร้อมกับกล่องน้ำตาลนะครับ นี่นะผม กล่องน้ำตาลก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีชื่อเขียนนะผม Kamen Rider Ex-Aid Hyper Muteki นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่กล่องกันเลยดีกว่า กล่องก็นี่นะผม ก็กล่องจะเป็นกล่องทึบตามสไตล์ของสินค้า limited นะครับ แล้วก็หน้ากล่องเนี่ยก็จะมีรูป Hyper Muteki นั่นเองนะครับ แล้วก็ตามซีรีส์ของ Ex-Aid เลยคือจะมี เป็นพิกเซลนะผม เป็นธีมเกี่ยวกับเกมทั่วๆไปของซีรีส์ Ex-Aid นะ แล้วก็จะมี Tamashii Nation Quality นะครับ แล้วก็มีชื่อระบุเอาไว้ชัดเจนครับ Kamen Rider Ex-Aid Muteki Gamer นะ ก็มีโลโก้ซีรีส์ของ Kamen Rider Ex-Aid นั่นเองนะครับ แล้วก็มีโลโก้บันไดกับทามาชิเช่นเคยครับ ด้านข้างกล่องก็จะมีชื่อเขียนแล้วก็เป็นรูปของมูเทคินะครับ อีกข้างหนึ่งก็เป็นชื่อเช่นกันนะครับ ก็ตัวนี้กล่องค่อนข้างหนาเลยนะผม ด้านหลังก็จะเป็นตัวอย่าง action นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับด้านล่าง แล้วก็ด้านบน ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปแกะดูตัวถาดด้านในกันเลยดีกว่าโอเคครับเมื่อเราแกะถาดออกมาแล้วเนี่ย
กว่าครับผม
ก็จะพบกับถาด 2 ถาดนะผม นี่ตัวนี้จะมี 2 ถาดนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูคู่มือก่อนนะ ก็คู่มือก็จะบอกว่า มันมีอะไรแถมบ้างในกล่องนี้นะครับ ก็จะบอกว่ามีมือแถมมาให้ทั้งหมด 4 คู่รวมมือกำหมัดที่ติดกับตัว figure มานะผม แล้วก็บอกว่าระวังจุดแหลมนะครับนี่จุดแหลมตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะบอกว่ามีอาวุธแถมมาให้ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยน part ของผมด้านหลังของมูเทคิตัวนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้อ่านคู่มือดีๆนะตัวนี้ ค่อนข้างเปลี่ยนผมเนี่ยมีหลาย part มากๆนะครับ เดี๋ยวจะสับสนกันได้นะผมก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคู่มือก็ไม่มีอะไรนะ ก็ดูตัวถาดเลยก็ สวยงามมากๆนะครับ ก็หน้ากล่องเนี่ยเอ้ยไม่ใช่หน้ากล่องดิ หน้าถาดนะผมหน้าถาดเนี่ยจะมีเป็นตัวมูเทคินอนอยู่ แล้วก็มีมือมาให้ทั้งหมด 3 คู่ แล้วก็เป็นกาชาคอนคีสลัชเชอร์นะผม แล้วก็ด้านหลังจะเป็น part ของ การเปลี่ยนผมของตัวมูเทคิครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันในตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว figure กันเลยครับผม คือตัวของ Ex-Aid มูเทคิแบบชัดๆนะครับ ก็ สวยงามเหมือนในซีรีส์มากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่หลายคนรอมานานมากๆนะครับ กว่ามันทางบันไดจะทำนะผม ก็นี่นะ เดี๋ยวมาดู detail กันก่อนเลย ก็ในส่วนของหน้านะ ก็สวยงามครับ ตาก็จะตามสไตล์ของซีรีส์ Ex-Aid เลยคือตาจะเป็นเหมือน SD Gundam นิดนึงนะผม แล้วก็ตัวเส้นผมเนี่ย จะเป็นพลาสติกแข็งนะ คือระวังมากๆ คือมันไม่ใช่พลาสติกแบบPVC อะไรเงี้ย ถ้าเป็น PVC เนี่ยคือมันจะอ่อนนิ่มแล้วก็สามารถดัดได้นิดนึงใช่ไหม แต่เนี่ย เป็นพลาสติกแข็งหมดเลยนะครับ ก็สามารถหักได้นะผม คือ ระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวของ Gamer Driver เนี่ยจะไม่สามารถถอดการ์ดแชทออกมาได้แล้วนะครับ ก็เพราะว่ามันติดตัวโมเทคิการ์ดแชทตรงนี้นะครับ ไม่สามารถแกะออกมาได้เหมือนกับตัวก่อนๆนะครับ แล้วก็สีเนี่ยคือทองอลามมาเลยครับผม นี่นะ แล้วก็ คือในคู่มือบอกว่ามันแหลมใช่ไหมคือจับตัวเนี้ยแม่งแหลมทุกจุดเลยเนี่ยแหลมเยอะมากนะผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ ด้านไอ้แหลมๆตรงหน้าผากนี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไหลแชร์ตรงหัวมันเนี่ยก็แหลม เกาะไหล่ก็แหลม เกาะตรงแขนนี่ก็แหลมเหมือนกันตรง เข่าตรงน่องตรงนี้แหลมหมดเลยนะครับ ก็ระวัง กันด้วยนะผมมันค่อนข้างแหลมเลย แล้วก็ตรง หน้าอก จะมีเหมือนรูปดาวนะผมสามดาวอยู่ตรงหน้าอกนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกาะไหล่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็แหลมมากๆด้วย ตรงนี้จะเป็น Gamer Driver แบบชัดๆนะครับ โอเค ก็ตรงนี้ยังพับได้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ด้านในตัวเนี่ยมันจะมีเหมือนสีส้ม สีฟ้า สีม่วงตัดอยู่นะผมก็ สวยๆงดงามเหมือนในซีรีส์เลย ตรงนี้จะเป็นตัวสล็อต คิเมวาสะนะครับ แล้วก็ ตัวนี้สีทองคือแบบ สวยมากอะ่ะ แบบสวยงามจัดอะ่ะ ข้อเสียตรงนี้อย่างเดียวคือแม่งแหลม แล้วก็ด้านหลังผมคงให้ดูด้านหลังเยอะๆไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดผมนะ นี่ประมาณนี้ เข็มขัดตัวเนี้ย แปลกมากคือตัวมุเทคิผมจำได้ว่าซีรีส์ Ex-Aid เข็มขัดอะ ตรงสายมันอะสายเข็มขัดอะมันจะเป็นสีเงานะ ถ้าเป็นตัวก่อนเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้ใกล้มือสุด ตัวนี้เป็นตัว Rider Paradox นะครับ ก็เนี่ยเห็นไหมสายเข็มขัดจะเป็นสีดำเงาเลย แต่พอมาเป็นตัวของมุเทคิเนี่ย เป็นสีด้านเฉยเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมบันไดถึงเปลี่ยนนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคครับ รองเท้าก็จะเป็นเหมือนกับตัว หลักๆรู้สึกว่าซีรีส์ Ex-Aid เนี่ยตัวรองเท้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ จะเป็นเหมือนกันทุกตัวเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ สังเกตอะไรไหม เท้า คือสังเกตได้เลยว่าเท้าเนี่ย ของซีรีส์ Ex-Aid เนี่ยจะเหมือนกันทุกตัวเลยนะผมแค่เปลี่ยนสีในตามธีมของไรเดอร์ร่างนั้นนะครับ อย่างเช่นของพาราโดนี่ก็มีความใกล้เคียงของกับของโมเทคิมากๆเลยนะผมแค่เปลี่ยนเฉดสีทองนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเครายละเอียดโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับคือดาวของ Ex-Aid ร่างมุเทคินี่คือแม่งเต็มตัวหมดเลยหน้าอกมี3เกาะไหล่มี2ใช่ไหม2ข้าง แล้วก็ตรงแขนอีก3นะ ขานี่ก็เต็มไปหมดเลยนะผมเนี่ยเอกลักษณ์ของ Ex-Aid เลยคือร่างมุเทคิคือจะมีดาวติดตามตัวเต็มไปหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่สำหรับรายละเอียดก็จะประมาณนี้ สำหรับจุดขยับมาดูจุดขยับกันคือหัวเนี่ยแน่นอนดูอย่างนี้ก็น่าจะรู้แหละไม่สามารถขยับอะไรได้แน่นอนเพราะว่ามันติดผมที่มัน เกยมาข้างหน้าตรงนี้นะผม ก็มันก็ขยับได้แหละแต่แบบนิดนึงอ่ะนิดนึงจริงๆนี่แค่นี้เอง แล้วก็ก้มก็ไม่ได้ผมติดตัว driver ผมเนี่ยจะไปติดตัว driver อีก เงยก็ไม่ได้ติดผมข้างหลังทั้งหมดนะครับ ก็คือหัวแทบขยับอะไรไม่ได้เลยนะครับแขนหมุนได้360แน่นอนอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ได้ติดอะไรนะครับ กางได้ประมาณนี้ พับได้นะครับ โอเคต้นแขนนะผมหมุนได้360ช่วงมือหมุนได้นะครับแล้วก็พับเข้าพับออกได้นะครับ ช่วงตัวก็ ก้ม ได้ไหมก้มได้ ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันติดผมข้างหน้าแล้ว แล้วก็เอ็นไปข้างหลังก็ได้เยอะอยู่นะเอ็นไปข้างหลังนี่ได้เยอะอยู่ แต่ก็ระวังผมด้านหลังมันจะหักด้วยนะครับก็เวลาขยับต้องดูดีๆนะผมนิดนึง แล้วก็ ไอตัวการบิดเนี่ยได้ปกตินะแต่ว่าก็ต้องระวังผมด้านหน้ามือไปโดนผมด้านหน้าอีกเช่นกัน โอเคก็ยังถือว่าขยับได้ดีอยู่สำหรับซีรีส์นี้ แล้วก็ตรงต้นขาเนี่ยเป็น body รุ่นใหม่แล้วก็ กางเตะไปข้างหน้าได้ไปข้างหลังได้กางได้นะครับต้นขาหมุนได้ เข่างอได้สุดๆเลยนะครับ โอเคเท้าหมุนได้นะครับ360แล้วก็ หักซ้ายหักขวาได้ปลายเท้าจิกได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมให้ดูรายละเอียดใต้เท้านะ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับสำหรับจุดขยับของ Ex-Aid ก็จะ ประมาณนี้ครับผมคือมันจะขยับไม่ได้แบบ เหมือนตัวก่อนหน้านี้นะคือมันจะติด นิดนึงนะสำหรับตัวมูเทคินะเพราะว่ามันติด ในเรื่องของผมด้านหลังนะครับมันเป็นปัญหาของตัวนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ มีปัญหาต่อการเล่นอะไรขนาดนั้นครับ เดี๋ยวเราไปดูของแถมกันดีกว่าว่ามีอะไรมาให้เราเล่นกันบ้างสำหรับไฮเปอร์มูเทคิกล่องนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ชิ้นแรกของ Ex-Aid กล่องนี้ก่อนเลยนะครับนั่นคืออาวุธของ Ex-Aid นั่นเองนะผมอันนี้จะเป็นอาวุธ กาชาคอนคีสลัชเชอร์นะก็อาวุธชิ้นเนี้ย จะใช้เยอะมากนะในซีรีส์ช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่ได้ร่างMighty Blaster Double X มาเนี่ย Ex-Aid จะใช้อาวุธนี้อย่างเดียวเลยนะครับก็กล่องนี้คือ ถ้าไม่ได้คือตอนแรกผมอะหาดาบนี้อยู่เว้ย คือจะเอามาเล่นกับ Ex-Aid นี่แหละ แต่ว่าคือตอนนั้นมูเทคิยังไม่มา มันก็ต้องไปซื้อกล่อง Double Mighty Blaster Double X นะครับ ซึ่งราคาสูงมากนะครับ ผมก็เลยไม่เอาดีกว่า แล้วพอมูเทคิ มาก็แถมมาให้ ซึ่งดีงามมากจะได้ไม่ต้องไปซื้อกล่องนั้นนะครับ ก็รายละเอียดถือว่าสวยนะทำออกมาได้เหมือนในซีรีส์เลยนะครับ แล้วก็ มีที่ใส่การ์ดชาร์จให้ด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะ โอเค สวยงามตามท้องเรื่องเลยสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นมือนะครับ ก็จะมีมือถืออาวุธมาให้1คู่นะผมประมาณนี้ แล้วก็ตรงมือก็จะมีรูปดาวเช่นเคยนะครับ นี่ นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นมือแบ อันนี้จะเป็นมือแบแบบหลวมๆนะ แบบปล่อยแบบสบายๆอะไรอย่างนี้ มาให้1คู่นะครับ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นมือแบแบบ 5 นิ้วแบบนี้ นี่ มาให้คู่หนึ่งเช่นกันครับ อันนี้แบแบบแบแบบแบสุดๆไปเลยนะครับ อันนี้ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ครับผม part ผมของไฮเปอร์มุติคินะครับ ก็ มันจะมีบอกอยู่นะในคู่มืออ่ะ ก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนให้ดูนะว่ามันเปลี่ยนยังไง ซึ่งวิธีการเปลี่ยนเนี่ย ถ้าดูในคู่มือเนี่ย จะบอกว่ามันมีแบ่งเป็น part อะไรบ้าง ก็จะมี part A part B part C part D ประมาณนี้ก็จะแบ่งเป็น part อย่างนี้ แล้วก็ดูตามคู่มือแล้วก็เปลี่ยนใส่ได้เลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดู วิธีการเปลี่ยนผมกันเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนผมของ Hyper Muteki กันเลย
นะครับผมก็อย่างแรกเลยถอดผมอันเก่าที่มันติดอยู่ตรงหัวเนี่ยออกมาก่อนนะครับก็ดึงออกมาได้เลยผมก็เวลาถอดก็ระมัดระวังนิดนึงนะ โอเคออกมาแล้ว ชึบ ก็ผมแนะนำว่าให้เอาไอ้ที่มันเป็นแผงอย่างเงี้ยอันนี้ยาวๆอย่างเงี้ยติดดึงออกมาก่อนนะครับประมาณนี้มันจะติดกันประมาณสี่ผมอะเนี่ยติดกันอย่างเงี้ยให้ดึงไอ้อันเนี้ยออกมาก่อนผมจะทำให้เปลี่ยนง่ายขึ้นแล้วก็ ตรงนี้ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับก็ดึงตรงนี้ออกมาตรงนี้ไม่ใช่ว่าดึงออกนี้นะคือต้องดึงออกดันมันเข้าหาเรานะผมก่อนแบบนี้นะก็ ตรงนี้จะดึงออกยากนิดนึงนะต้องใช้ความระมัดระวังเลย กลัวหักมาก แบบนี้ดึงออกมาเมื่อกี้มันติดอย่างนี้ใช่ไหมก็ดึงออกมานี่ปุ๊บแล้วก็ค่อยๆออกมาครับประมาณนี้แล้วก็อีกข้างนึง โอเคก็ข้างนี้ผมขออนุญาตใช้เหนียบในการคีบมันออกมานะเพราะว่าข้างของตัวไอ Ex-Aid ของผมเนี่ยข้างนึงมันดึงง่ายอีกข้างนึงมันดึงยากนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะครับ โอเคได้ละ ฟึบประมาณนี้ดึงออกมาแล้ว โอเคแล้วทีนี้ Ex-Aid ของเราเนี่ยก็จะโล้นๆแล้วไม่มีผมแล้วนี้ก็จะขยับหัวได้ง่ายมากๆนะครับ ประมาณนี้ก็หัวจะโล้นๆหน่อยโอเคทีนี้เรามาดูตัว part ของ Ex-Aid นะผมก็ นี่เหมือนกันเลยคือเหมือนกับไอ้ที่เราแกะไปเลยผมเดี๋ยวดูตามที่ผมติดเลยนะก็จะติดตัวด้านข้างก่อนนะผมแนะนำว่าให้ติดตัวด้านข้างก่อนนะครับก็ เดี๋ยวนะ ทีนี้ ก็ข้างนี้นะติดข้างนี้ก็สอดผมเข้าไปตรงนี้ก่อนแล้วก็แปะได้เลยนะผม แบบนี้ปึ๊บเข้าไปแล้วโอเคทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ก็ ใส่ยากมากเดี๋ยว โอเคได้ละนี่นะผมประมาณนี้พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บทีนี้ง่ายแล้วผมแล้วก็เอา part ชิ้นนี้ ใส่เข้าไปตรงรูด้านบนได้เลยนะครับผมก็ดูดีๆนะผมว่าข้างไหนเป็นข้างไหนเป็นว่าข้างไหนเป็นข้างไหนนะครับอย่างนี้ข้างนี้ก็ใส่เข้าไปในช่องได้เลยนะผม แบบนี้ โอเคแล้วก็ อีก part หนึ่งก็เหมือนกันทำเหมือนกันทั้งสองข้างครับ นี่อันนี้ก็จะแปะ ด้านบนนะผมด้านบน ก็ประมาณนี้ปึ๊บทีนี้ก็จะดูสลวยละสำหรับตรงทรงผมนะแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งเช่นกัน โอเคแบบนี้โอเคเหลือเส้นหนึ่งก็ติดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ทีนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับ Ex-Aid
สำหรับตรงผมให้มันสลวยแบบนี้นะผม ก็ค่อนข้างสวยเลย สวยงามมากๆนะครับ เหมือนในซีรีส์เลย ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆ โอเค แล้วก็วิธีการเปลี่ยนใส่อาวุธก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ ถอดมือออก ถอดมือออกแบบนี้ แล้วก็เอามือจับอาวุธเนี่ย ใส่เข้าไปนะผม ตามปกติเลยครับตรงนี้ แล้วก็เอาดาบมา ครับผม นี่แบบนี้ก็จะได้แล้วครับผม โอเคครับ ก็หมดกล่องแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปฟังสรุปผมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับการรีวิวเจ้า s.h.figuarts Kamen rider ex-aid Muteki Gamer ครับผม ก็สำหรับตัวนี้นะผมใครไปที่เป็นแฟนๆซีรีส์ Ex-Aid เนี่ยไม่ควรพลาดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้ทุกคนก็ รอกันมานานนะ คือรอกันมานี่คือแบบนานมากๆครับ คือซีรีส์ Ex-Aid Figuarts เนี่ยเริ่ม ทำตัวร่างหลักเนี่ย 2017 นะ แล้วก็ตัวล่าสุดยอดมา 2020 คือถือว่านานมากนะครับ ก็นับดูนะผม 2017 18 19 20 4 ปีได้นะครับ 4 ปีถ้าผมถึงจะทำร่างสุดยอดออกมานะครับ ก็คือแบบ ลาย Figuarts Rider เนี่ย ถ้าใครเล่นเนี่ยจะทราบดีว่าทางบันไดเนี่ย ไม่ได้ทำร่างสุดยอดเนี่ยมานานมากๆแล้วนะครับ ก็ในที่สุดก็กลับมาทำอีกครั้งนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ตัวนี้ ทำมาเกือบดีแล้ว คือมันมีจุดติแค่ 2 จุดคือจุดแหลมของมันเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ส่วนของการเปลี่ยนผมเนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนยากหรอกครับผม แต่ว่ามันเปลี่ยนยากตรงที่ว่าเขาใช้วัสดุพลาสติกแข็งนะครับทำให้เราต้องระวังมากขึ้นในการเปลี่ยน เพราะว่า ถ้าเราจับแรงเกินไปเนี่ยหักแน่นอนนะครับผมยังไงก็หัก ก็เวลาเปลี่ยนก็ต้องดูดีๆนะครับ หรือถ้าแนะนำจริง ๆ ก็ เลือกเปลี่ยนอะเปลี่ยนแค่ครั้งเดียวดีกว่าอย่าไปเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกบ่อยๆเลยคือเดี๋ยวหักเปล่าๆนะครับ อยู่ท่าไหนอยู่ท่านั้นไปเลยดีกว่าเลือกไปเลยดีกว่าว่าจะ ให้ผมมันเป็นเส้นตรง หรือว่าจะให้ผมมันดูผิวไหวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวนี้ ราคาถือว่าแรงนะ ยังแรงอยู่นะครับ ก็ใครรอได้ควรรอนะผมราคาอยู่ที่ 3,000 บวก ขึ้นไปจนถึง 4,000 นะผมก็ประมาณนี้นะครับ และคลิปต่อไปเนี่ย แน่นอนว่าต้นคลิปผมให้ดูแล้วเนาะว่าผมได้พาราโดมา จริงๆพาราโดเนี่ย ผมเพิ่งได้มาวันนี้นะ เจ้าเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้เพราะว่า e x เนี่ยแหละคือพอได้ e x มารู้สึกทำให้อยากได้พาราดอกมามากๆนะครับ ก็เลยไปจัดมานะครับ ก็อาจจะรีวิวคลิปหน้านะ ใครอยากดูก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ